ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ก็นะครับวันนี้เราต้องพิสูจน์กันนะครับให้ชัดว่านะครับมือถือของน้องแตงโมเป็นไปยังไงมายังไงเราก็ต้องมาคุยไทม์ไลน์กันนะครับแล้วก็คุยเหตุการณ์และอย่างที่บอกว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์เยอะที่สุดและคนที่ตามคดีนี้ที่สุดและคนที่ไปตามสถานที่ต่างๆนะครับนั่นก็คือคุณหมอธวัชชัยนะครับสามปีที่แล้วนะครับคุณหมอธวัชชัยเนี่ยนะครับเป็นคนที่ออกมานะเปิดเผยกับเรื่องนี้คนออกมาติดตามเรื่องนี้ออกมาพูดและคุณหมอธวัชชัยก็มีเดินการเดินทางไปตามจุดต่างๆนะครับที่เป็นไทม์ไลน์ของน้องแตงโมในข้อมูลต่างๆและคุณหมอธวัชชัยเองก็เป็นคนที่เดินทางไปที่ไปหาบังแจ็คเพื่อเอาโทรศัพท์กลับมาซึ่งแน่นอนครับว่าข้อมูลตรงนี้ก็เป็นข้อมูลที่คุณหมอธวัชชัยเก็บเอาไว้นะครับและผมเชื่อว่าหลายๆคนไม่รู้ว่าคุณหมอธวัชชัยได้มีการไปทำอะไรบ้างไปที่ไหนบ้างนะเดี๋ยวเราก็ค่อยไปฟังกันนะครับว่าวันนี้คุณหมอธวัชชัยนะครับก่อนที่จะได้รับโทรศัพท์มาทำไมคุณหมอธวัชชัยนะครับถึงต้องทำเรื่องนี้และคุณหมอธวัชชัยไปที่ไหนมาบ้างอะไรไปบ้างในคดีของน้องและตลอดระยะเวลาที่คุณหมอทำเนี่ยนะครับเพื่อจุดประสงค์อะไรอย่างที่บอกว่าวันนี้ นะครับคนคนหนึ่งนะครับที่ตามคดีนี้มาตั้งแต่ต้นนะครับตามคดีนี้มานะครับเมื่อสามปีที่แล้วและพยายามจะไขคดีนี้สุดท้ายแล้วตอนนี้นะครับก็ถึงจุดไคลแม็กซ์หลายๆอย่างและที่สำคัญนะครับคดีของน้องแตงโมจากคดีประมาทฆาตกรรมอาจจะเป็นคดีนะครับโยงไปถึงการค้ายาเสพติดหรือเปล่านะครับเป็นเรื่องของการค้ามนุษย์หรือเปล่านะครับการพนันออนไลน์หรือเปล่าหรือการฟอกเงินหรือเปล่าโอ้โหงานนี้บอกได้เลยยาวอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลตรงนี้จากคุณหมอธวัชชัยกันต่อครับ
การถกไม่เถียงยังอยู่กับอาจารย์โต้นะครับแล้วก็คุณหมอธวัชชัยนะฮะเราพูดถึงเราพูดถึงประเด็นเรื่องของโคลนนิ่งโทรศัพท์โทรศัพท์กลับมาเมืองไทยละ ยังไม่ค่อยได้สบายใจคือสบายใจตรงที่ว่าคุณหมอบอกว่าโทรศัพท์ออกจากตัวผมไปอยู่ที่หน่วยงานที่
อ่า
อ่า
เกี่ยวข้องแล้วเขารับไปแล้วแล้วผมก็ไม่ได้สัมผัสเลยนะคุณดินเพราะมันมีซองซีลซิปล็อกอยู่สองชั้น ไม่มีลายนิ้วมือผมแน่นอนผมมีหน้าที่เป็น transporter
ครับ
รับกลับมาส่งต่อไปแต่ปัญหาคำถามต่อมาก็เกิดขึ้นว่าเอ๊ะโทรศัพท์เครื่องที่คุณหมอเอามาครับ ของคุณแตงโม มือแรกหรือว่ามันถูกโคลนนิ่งมาหรือของจริงของปลอมง่ายๆภาษาชาวบ้านคือของจริงหรือของปลอมของปลอมหน้าที่นี่คือไม่ใช่ของคุณแตงโมแต่เป็น
อืม
โทรศัพท์เครื่องใหม่มาโคลนหรือเปล่าคราวนี้ก่อนที่ผมจะไปต่อเพราะว่าอาจารย์โต้งก็บอกว่าสาระสำคัญอยู่ตรงที่ว่าถ้าโคลนถ้าโคลนนะถ้าโคลนนะโคลนตอนไหน
อืมโคนตอนไหน
อันเนี้ยสำคัญมันจะโคลนช่วงไหนถูกต้องไหมฮะถ้ามีการโคลนและคุณคุณหมอก็บอกว่ามันมี
อ่า ใช่
digital footprint อยู่แล้วมันสามารถที่จะสืบได้อยู่แล้ว อีมี่เออะไรก็แล้วแต่มันสามารถสืบได้แล้วว่าการโคลนมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่โคลนโดย iCloud ถูกต้องไหมฮะข้อมูลต่างๆมันก็ สามารถโคลนได้แต่เมื่อไหร่ยังไงแต่ก่อนที่จะไปตรงนั้น คุณหมอผมถามนิดนึงฮะ
อืม
บังแจ็คบอกกับคุณหมอยังไงก็ถูกตัวนี้คือคุณหมอได้ถามเขาไหมว่า อันนี้ของคุณแตงโมจริงใช่ไหมคุณคุณหมอได้ถามแบบตรงๆไหมถ้าเป็นผมจะถามตรงๆบังแจ็คเฮ้ยถามจริงๆเหอะอันนี้ของจริงใช่ไหม
ถามถามถาม คือเขารับมากับแม่อันเนี้ย
เขาเขายืนยันว่านี่คือเครื่องที่เขารับมาจากแม่
ใช่
อืม
เขาแต่ว่า
อืม
จะเป็นยังไงไม่รู้แต่คุณแม่นะผมเชื่อเลยท่านนั่นท่านแม่อะไรหรอกท่านธรรมดาธรรมดา
อ่าเข้าใจเข้าใจ
แล้วก็เพื่อนชายท่านพี่ปุ๊บไม่ธรรมดา
เข้าใจ
อ่าคือ
แต่หมายถึงตัวบางแจ๊กเองคือนึกออกไหมครับคุณหมอได้เจอเขาผมไม่ค่อย
คือคืออย่างนี้ ผมก็คิดดูว่าเอ่อบางแจ๊กจะทำเพื่ออะไรสมมุติว่าเขาเป็นคนโคลนนะเขามีทั้งเครื่องจริงสมมุตินะเขามีทั้งเครื่องจริงด้วยมีทั้งเครื่องโคลนด้วย
อ่าสมมตินะสมมตินะ อ่า อ่า
เขาเอาเครื่องโคลนให้เรา
อ่า
ไอคาวอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเขาจะไปขายใครก็ไม่ได้แล้ว
อ่าฮะ
ถึงเครื่องจริงอยู่กับเขาใช่ไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่มีราคาแล้วในความลับมันถูกเปิดไปอยู่แล้ว
อ่า โอเค
อืม
แต่
ถูกต้อง
แล้วเขาจะเก็บเครื่องจริงแล้วก็ เป็นเครื่องโคลนแล้วเราก็คนก็จะด่ากันคราวนี้ก็จะยิ่งกว่าผ้าเลย ก็จะเขาจะทำเพื่ออะไรเงินก็ไม่ได้ถูกด่าซ้ำ
เออ อันนี้น่าคิด อันนี้น่าคิด
แล้วของอย่างนี้มันมันเช็คได้
อือฮึ
ถ้าเขาโคลน เขาเอาเครื่องจริงให้เราไม่ดีกว่าแล้วแล้วเขาเก็บเครื่องโคลนไว้เขาก็สามารถ
ให้เราเออถูกต้อง
ทำอะไรได้หมด
โอเค
อ่า
อืม
ที่อาจารย์โต้งบอก ถ้าโคลนโคลนตอนไหนโคลนอะไรยังไงมันสามารถสืบได้ตั้งแต่ตอนที่เราซื้อโทรศัพท์
ครับ
ถูกต้องไหมฮะมันก็ต้องมีคุณแตงโมไปซื้อโทรศัพท์
ครับ
หรือว่าเราประชาชนธรรมดาเราไปซื้อโทรศัพท์มันก็จะต้องมีตรวจเช็คเครื่องนะครับลงทะบงลงทะเบียนอีมีถ่ายลงถ่ายรูปอะไรไว้อะไรก็ว่าไปใช่ไหมลงเขียนเขียนปุ๊บเสร็จปุ๊บเซ็นรับ
การลงทะเบียนใช่ครับ
ซื้อแพ็กเกจต่างๆออกมาใช้งาน อันนั้นคือจะเป็นมือแรก
ครับ
ของคุณแตงโม
ครับ
ส่วนเครื่องที่เอามาเนี่ยอีมี่จะตรงกันกับเครื่องแรก ที่ซื้อหรือเปล่า
ครับ
อันนั้นคือคำถาม
ใช่ครับเพราะในไทม์ไลน์เรามองย้อนกลับไปเมื่อสามปีที่แล้ว
ฮะ
คุณแตงโมใช้โทรศัพท์เครื่องนี้มา
ถูกฮะ
จนกระทั่งมาอยู่บนเรือ
ถูกครับ
แล้วโทรศัพท์มีไฟหมดอยู่ช่วงหนึ่ง
ครับ
อืม
แล้วจนกระทั่งหลังจากนั้นคุณแตงโมเสียชีวิต
ครับ
โทรศัพท์ไปถ้าติดตามข่าวดูก็พบว่ามันไปอยู่คุณกติกใช่ไหมฮะ
ครับ
และสุดท้ายที่บอกว่าก่อนในเข้ารายการคุณกติกก็บอกว่าอยู่ในตะกร้าผ้า
อ่ะตามตามที่คุณหมอไล่ไทม์ไลน์มาอ่ะ
ตะกร้าผ้า
อ่าและปรากฏว่าอันเนี้ยก็ต้องมองย้อนกลับไปว่าณจุดนั้นที่ส่งมอบโทรศัพท์ให้ตำรวจเนี่ย เป็นเครื่องคุณแตงโมหรือไม่เพราะอะไรครับเพราะงี้ครับ ข้อมูลจะมีสองส่วน หนึ่งคือในคลาวด์
อืม
สองกับตัวเครื่อง
อืม
อืม
นั่นหมายความว่าตัวเครื่อง ถ้าไม่ต้องการจะเก็บลงในคลาวด์อาจจะไม่ได้ส่งไม่ได้ลงในระบบ iCloud ก็ได้นะครับ
อืม
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นข้อมูลสำคัญอีกถ้าเครื่องที่ได้มาโคลนก็หมายความว่าข้อมูลมาไม่หมดนะครับ
แต่คุณหมอเมื่อสักครู่บอกว่าผมรู้ผมมีคำตอบให้ในประเด็นนี้คุณหมอคำตอบของคุณหมอคืออะไรนะ
คือตอนแรกเลยนะครับผมก็ได้เบอร์จากแม่ใช่ไหมครับที่จะไปเช็คคือเราตอนนั้นอ่ะตอนนั้นผมค่อนข้างมีอำนาจเต็มเพราะว่าเป็นพยานโจทก์ร่วม
อ่า อืม
เราก็เราก็จะต้องให้ศาลออกหมาย
อืม
อืม
เราก็ต้องไปให้ถูกกับมันมีทั้ง True มีทั้ง เอ เอส มีทั้ง ดี แท็กเราจะต้อง
ดีแท็กฮะ
ถูกให้นั่นผมก็ได้เบอร์จากแม่แล้วผมก็ได้สำเนาบัตรประชาชนไปได้ผมก็ขอไปจ่ายเงินไง
อืม
ไปจ่าย True เขารับไหมไปจ่าย เอ รับไหมจ่ายอะไรรับไหม
ว่าเป็นเบอร์ของใคร
เบอร์ของใครเราก็รู้เลยว่าเป็นของ
ค่ายไหน
เอ เอส เป็นเบอร์รายเดือนแล้วก็ยังผ่อนไม่หมด
อ่าเก่งมากเก่งเก่ง
อืม
ยังผ่อนไว้หมดด้วย
คือคืออะไรอะไรเป็นซื้อเขาเรียกอะไรแบบซื้อทำสัญญาเป็นรายเดือนอะไรประมาณนี้เพิ่งซื้อสอง
อ่า อ่าอ่าใช่
สองสามอาทิตย์ก่อนเกิดเหตุ
อื
แล้วตอนหลังผมก็ได้ไปคุยกับแอนนาที่บ้านตอนที่ก่อนที่เขาจะเข้าไปพักร้อนในเรือนจำ
ม
อืม
พิเศษเนาะ
อืม
ก็มีทั้งฮิปโปมีทั้งพุดเดิ้ลมีอะไร
ครับ
อืม
ทางเอ่อทาง ฮิปโปก็ได้บอกเขาว่าเขาพาไปเป็นคนพาแตงโมไปซื้อเองไปซื้อที่
ครับ
อืม
ห้าง เอ เอส ในห้างแล้วก็เอาเครื่องเก่าให้ให้เบิร์ดอะไรประมาณนี้โอเคเรารู้แล้วว่าส่งเป็น
ครับ อืมอืม
เอ เอสแล้วก็ก็ใช้คำสั่งศาลขอไปก็ไปที่
อืม อืม
ซอยสายลมอะไรเรียบร้อยแล้วเตรียมอะไรเรียบร้อยหมดแล้วรอเขาติดต่อกับทางคุณชัยวัฒน์ก็ได้ไปติดต่อเขาบอกว่าเบอร์นี้ถูกแขวนแล้ว
อืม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 
คือ คือหมายว่าตอนที่เราไปเนี่ยมันหนึ่งปีแล้วไงครับมันหนึ่งปีแล้วหลังเกิดเหตุเขาบอกว่าตอนเกิดเหตุใหม่ๆเนี่ยตำรวจได้มาติดต่อ
อ่าฮะอ่าฮะ
อื
แล้วแต่ขอแค่เบอร์โทรเข้าโทรออก
ม อ้าวทำไมขอแค่นั้นล่ะ
ไม่ได้ขอไม่ได้ขอ cell site location information คือไม่ได้ขอ จี พี เอส อ่ะ
เออแปลกแฮะ
เขาขอไม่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 ได้ขอเยอะไม่ได้ขอเยอะเหมือนกับที่เราขอแบบนี้แล้วเขาบอกเดี๋ยวเขารอดูก่อนแต่ถ้าเกิดเบอร์มันไม่แขวนมันจะเก็บได้แค่สามเดือน
อืม อืมอืมข้อมูลเก็บแค่สามเดือน
อืม
ใช่ไอ้ข้อมูลไอ้พวกที่เป็น
อืมอืม
จีพี เอส ทีนี้ตอนนั้นก็เลยไม่รู้จะยังไงแต่เขาบอกเบอร์ถูกแขวนแล้วตอนหลังผมก็ถูกถอด ออกมาผมก็เลยไม่รู้เลยว่าตอนเนี้ย หนังสือจากนั่นเข้าไปถึงในศาลหรือยัง ก็ไม่ทราบคือคือผมไม่ได้ดูแต่เรื่องบาดแผลอย่างเดียว
โอ้เนี่ยแหละ
ครับ
ผมดูอย่างอื่นด้วยดูเรื่องยาประวัติการรักษายาเสพติดของคนบนเรือดูเรื่องของ
อืม
เอ่อ นี่ดูเรื่องของ DICOM file ที่ไปขอไฟขอเอ็กซเรย์ดิจิตอลคือดูหลายๆอย่างอ่ะพอถูกถอดปั๊บมันก็
อืม
disconnect ไปเลยก็ก็ไม่ไม่ทราบอะไรเลยครับ
แต่ตอนนี้คุณหมอกลับมาอยู่ในสปอตไลท์ของเรื่องนี้
ผมก็ยังไม่มีชื่ออยู่นะครับผมก็แค่สนับสนุนผมไม่ได้มีชื่ออยู่ที่ ดี เอส ไอ ดี เอส ไอ ไม่จำเป็นต้องเรียกผมครับผมเป็นพลเมืองดีไม่ต้องรอให้เขาเรียกครับ เราไปหาเขาเรารู้อะไรเราไปหาเขาครับ
อืม
เราไม่จำเป็นต้องให้เขาเรียกครับ
อืม
งั้นตอนที่คุณหมอส่งมอบโทรศัพท์ไป
อันเนี้ยคือเป็นจุดที่สังเกตอย่างหนึ่งนะครับจากที่คุณหมอเล่าเนี่ยนะครับก็คือว่าเอ๊ะทำไมนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงไม่ขอข้อมูลแค่ข้อมูลโทรเข้าโทรออกเท่านั้นนะครับและโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับเพิ่งจะซื้อมาได้สองอาทิตย์นะครับซื้อระบบที่เป็นเป็นเหมือนกับว่าก็อย่างง่ายๆก็คือมีเบอร์แล้วก็ผูกอยู่ด้วยใช้ของ เอ เอส แล้วก็จ่ายเป็นรายเดือนเนี่ยนะครับก็จ่ายเป็นรายเดือนถึงเดือน สามพัน ห้าพัน อะไรก็ว่าไปเหมือนที่เราก็เคยทำเวลาเราไปซื้อโทรศัพท์ถูกป่ะก็ซื้อโทรศัพท์พร้อมกับซิมนะครับมันก็จะได้โปรโมชั่นนะครับแล้วก็จ่ายรายเดือนไปเป็นจ่ายค่าค่าใช้นะครับแต่คำถามคือทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปขอแค่เบอร์โทรเข้าโทรออกนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าแสดงว่าข้อมูลนะครับสองอาทิตย์เนี่ยนะครับสองอาทิตย์เนี่ยข้อมูลส่วนใหญ่นะครับในในโทรศัพท์น้องต้องอยู่บน iCloud อันเนี้ยแรกแต่ข้อมูลที่สำคัญก็คือข้อมูลวันที่ยี่สิบสี่นะครับกุมภาพันธ์สองห้าหกห้าเนี่ยคือวันเกิดเหตุ นะครับอันเนี้ยมันอยู่ในเครื่องน้องนะครับอาจจะไม่ได้อัพขึ้นไอคาวเพราะมีช่วงหนึ่งซึ่งจะโทรศัพท์เนี่ยนะครับมันโดนปิดไปมันโดนใช้หมดเครื่องบินไปเพราะฉะนั้นมันก็ต้องไปดูว่าตรงเนี้ยเครื่องเนี้ยนะครับสุดท้ายแล้วมันคนละแต่ตอนเนี้ยคุณหมอเนี่ยไม่สามารถเข้าไปได้ตรงนั้นแต่ตอนนั้นคุณหมอเข้าไปเช็คนะครับก็เลยได้รู้ว่าว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่ตำรวจขอเพียงแค่โทรเข้าโทรออกแต่ไม่ขอข้อมูลอื่นๆนะครับก็ต้องรอดูว่าข้อมูลตรงนั้นยังอยู่หรือเปล่าก็นี่แหละครับเป็นเหตุผลหนึ่งหรือเปล่าว่าที่เจ้าหน้าที่มั่นใจว่าเฮ้ยถ้าปล่อยระยะเวลานานไปเกิดอะไรขึ้นปุ๊บจะสาวถึงตัวเองไม่ได้หรือเปล่าอะไรนี่ไม่ได้ป่ะแต่เชื่อว่า ดี เอส ไอ มีความพยายามที่จะทำได้อย่างแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังคุณหมอต่อครับ
แล้วมีการพูดคุยนอกรอบนะครับว่าตกลงขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไงจะใช้เวลานานแค่ไหนอะไรไงคุณหมอพอมีข้อมูลที่จะบอกเราได้ไหมครับว่าว่าหลังจากที่เขารับไปแล้วมันจะเป็นยังไงคุณหมอได้มีมีข้อมูล
อ๋อไม่เลยครับพอให้เขาก็คือ
ก็จบเลย
ก็จบเลยแต่เราก็ยังมี ขบวนการ ฝ่ายเอกชนของเราครับ
หนึ่งประเด็นที่กลายเป็นประเด็น ขึ้นมาก็คือ มันมีหลายประเด็นที่มันโผล่ขึ้นมาหลังจากที่คุณหมอกลับมานะครับแต่หนึ่งในนั้นคือเรื่องของ
ครับครับ ครับ
iCloud
อืม
อืม
และอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของคลิปที่มีการกล่าวอ้างจากบุคคลหนึ่งบอกว่าเขาเป็นคนถ่าย
อ๋ออ๋อ
แต่ไปไปมาๆอาจารย์เทพก็อาจารย์ปานเทพนะขออภัยก็แค่ท่านก็ สืบสืบสืบจนสุดท้ายเนี่ยถูกตีกรอบแคบลงมาแคบลงมาแคบลงมาจนจนมันอาจจะมีความชัดเจนแต่ผมจะขออนุญาตไปที่เรื่องของ iCloud ก่อนแล้วกัน
ครับ
นะครับเอ่อ iCloud ด้วยความเคารพบางแจ๊กเป็นคนไปเปลี่ยน password
ใช่ครับ
ถูกต้องใช่หรือไม่
ต้องใช่ครับ
คุณหมอรู้เรื่องนี้ก่อนไหม
รู้ครับ
รู้ตั้งแต่อยู่ที่
ครับเขาบอกผมเองครับว่าจำเป็น
เขาทำไมทำไมถึงจะทำไมถึงต้องมีความจำเป็นไปเปลี่ยน pass
เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเครื่องนี้มาถึงไทยแล้วเครื่องถึงถึงไทยแล้วเดี๋ยวเกิดใครมาเข้าอาจจะได้เลยได้ตอนเครื่องนี้ตอนนี้เครื่องอยู่ที่อเมริกาเนี่ยเวลาส่ง อะไรยืนยันเข้า เอส เอ็ม เอส อะไรมันเป็นการข้ามประเทศอะไรเงี้ยมันมันอาจจะลำบากเลยแต่พอไปอยู่เมืองไทยแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเขาเขาบอกอย่างนี้นะ
เพราะมันอาจจะมี two factor authentication อย่างนี้ใช่ไหมฮะที่
ใช่ครับ
ใช่ไหมที่กลับเข้ามาแล้วมันจะต้องยืนยันอีกทีหนึ่งอีกชั้นหนึ่งอย่างเงี้ยแต่ถ้าสลับอยู่ที่ที่นู่นก็ละยากละเพราะโทรศัพท์
แล้วเขาแล้วเขาก็บอกด้วยว่า เขาเขาก็ตั้งล็อกไว้นะเขาบอกเดี๋ยวเกิดผมโดนอุ้มโดนเอิ่มอะไรเงี้ยใครมา นั่นข้อมูลผมทรมานผมผมจะไม่โดนเพราะแบบผมเอางี้ผมก็ตายดิ
อ๋อ
<laughs> ก็คือเขาก็กันไว้เลยไงว่าผมผมก็เป็นผู้เป็น transporter จริงๆเลย ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรแล้วก็ไม่รู้รหัสไม่รู้อะไรทั้งนั้นแต่ตอนนี้ผมกลับดีใจเนาะ ดีใจมาก
ดีจัง
ตอนแรกผมเอาอ่า portable hard disk ไปอันหนึ่งแล้วก็ไปเอา iXpand เพื่อที่จะให้เขาก๊อปเลยเขาบอกว่าโอเคถ้าอยากจะโคลนเนี่ยเดี๋ยวเขานั่นให้เครื่องอเมริกาไม่กี่ตังค์แล้วเดี๋ยวสองวันเสร็จส่งกลับมาแต่ตอนนี้ผมดีใจเลยที่ผมไม่รับรู้เพราะว่าใน ข้อมูลสองเทราไบต์เนี่ย
อืม
โอ้โห
คือจริงๆโทรศัพท์ของแตงโมมีแค่สองร้อยห้าสิบหกกิก
อ๋อ
แต่มันมีข้อมูลในคลาวด์อีกสองเทราไบต์
ฮะ
ซึ่งมันเป็นข้อมูลอะไรต่างๆไม่รู้มีนักการเมืองมีไอ้โน้นมีอันนี้มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
อืม
ทีนี้ถ้าผมไปรับรู้เนี่ยนะ เดี๋ยวมันเนาะ
แต่คุณหมอก็เห็นบางภาพหรือข้อมูลบางอย่างที่บางแจ็คเปิดให้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ที่ถ้าพูดออกมาพูดไม่ได้ใช่ไหม
ผมลืมบะลืมแล้วไงครับ
อ๋อ
เห็นบางทีเราเห็นแล้วเรา
อ๋อเห็นแล้วลืมไปแล้ว
ความจำสั้นครับลืมไปแล้วฮะ ลืมไปแล้ว
อันนี้ ว่าคุณหมอแนะนำมาครับแปะก๊วยฮะแปะก๊วยจะช่วยความจำฮะ
ก็ ก็ทุกอย่างก็ทุกอย่างอยู่ที่ไม่ดี ขอขอความจำบางอย่างอย่ารู้เดี๋ยวอย่าจำได้เลยครับ
อ๋ออ๋อโอเคคุณหมอ
ผมแต่แต่ตอนนี้โทรศัพท์อยู่ในมือ ดี เอส ไอ แล้วไงครับ
ครับ
ใครอยากได้อะไรก็ไป
ก็ไปที่นู่น
ไปไปเออไปดูดูนั่น
ไปหาที่ดีเอสไอเอง
เออผมแต่ผมว่าเห็นอาจารย์โต้งพูด
ดีมาก
ผมเออนึกถึงอาจารย์โต้งเลยนะคือที่บอกว่าประเด็นเรื่องของดูพฤติกรรม
ประเด็น
อย่างบางอย่างเนี่ยเราดูเอ๊ะมันไม่มีอะไรไอ้ไอ้คลิปกรีดขามันไม่มีอยู่แล้วล่ะถ้ามันคนไม่ใช่ซาดิสใครมันจะไป
อืม
ไปอันนั้นมันหนังโรคจิตแล้วที่จะไปกรีดขาแล้วถ่ายไปฆ่าแล้วถ่ายแต่พฤติกรรมในต่างๆมันอาจจะเห็นอย่างเช่นเอ๊ะทำไม
ถูกต้อง
รูปแตงโมไม่มีเลยหลังจาก ยี่สิบจุดสามหก จนทั้งถึง
อืม
ถึงอะไรอ่ะหายไปหมดอะไรประมาณนี้หรือเอ๊ะตกลงเขาจะไปลงเรือนี่เขาจะไปลงเรือเที่ยวกับเพื่อนหรือเขาจะไปถ่ายแบบกันแน่
เออ
อ่าเขามีการ research ก่อนว่าจะใส่ชุดนี้ใส่อย่างนี้เออแล้วเขาก็โพสท่าตาม
ตาม reference ตาม
ที่เขา
reference
reference อะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ จริงๆบางอย่างมันก็สามารถย้อนดูได้แต่พอดีพอดีย้อนเยอะแล้วบางทีมันก็เนาะ บางครั้งเราก็จะอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าเออผมไม่ไม่รู้อะไรเลยดีกว่าครับ เพราะเพราะยังมีเรื่องอื่นที่ใน field ของผมที่ผมต้องทำในกรณีคดีแตงโม
เรื่องอื่นที่อยู่ใน field ของของของคุณหมอเอง
อ่าเช่นเช่นเช่นอย่าง location อย่างนี้ไงเรื่องของอ่า Google Mapping ผมไปติดต่อบางแจ็คมาเดี๋ยวผมก็ต้องก่อนถ้าเกิดได้ข้อมูล จี พี เอส Mapping มาผมก็ต้องมาประสานกับเอก มาพอดโปรแกรมใช่ไหมครับบางทีให้เป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ใช่ไหมเราก็ต้องมาใช้โปรแกรมพวก โอ ซี อาร์ เปลี่ยนจากอ่า
อืม
ไออันนี้ให้กลายเป็นเป็น
อืม
Excel แล้วก็ Excel ก็เข้าโปรแกรมคราวนี้มันก็จะออกมาเป็นแล้ว เป็นแมปเป็นอะไรมีมีมี
โอเค โอเค
หลายเรื่องที่ต้องทำครับ
ได้ครับคุณหมองั้นผมผมเข้าไปในเรื่องของ iCloud หน่อยแล้วกันครับที่
ครับ
มีความพยายามจาก ใครก็ไม่รู้แหละพยายามที่จะเข้า
ครับ
iCloud ที่บางแจ๊กมีการเปลี่ยน password เพราะบางแจ๊กนี่คือเขาพูดกับคุณหมอเองคุณหมอรู้ตั้งล่วงหน้าแล้วว่ามีการเปลี่ยน password เพื่อป้องกันถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่ะโอเคพอมันมีความพยายามเข้ามาตรงนี้คุณหมอได้มีการคุยกับอาจารย์ปานเทพหรือคุยกับกลุ่ม พรรคพวกที่ที่ทำเรื่องนี้อยู่ไหมครับว่าตกลงมีข้อมูลที่พอจะเปิดเผยได้บ้างไหมว่าเอ๊ะมันเป็นการพยายามเข้าจากที่ไหนอะไรยังไงเพื่ออะไรยังไง
คือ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 ผมมีอะไรกลุ่มคุยกันอะไรฮะแต่ว่าผมอ่อนเทคโนโลยีไงครับ เขาคือคุณเอกเขาจะเก่งนะคุณเอกราชเก่งมากนะเพราะฉะนั้น
ครับ
เขา บางแจ็คพูดทีเอกเขารู้เขาเขาเขาก็พูด
โอเค
เขาก็พูดขั้นตอนนะครับ ว่าเขากู้ยังไงต้องไปกู้
อ่าอ่า
ไอไปโน้ตก่อนโน้ตก่อนไปกู้ Gmail กู้ Gmail แต่อะไรไปผมก็ฟังดูไม่ไม่ไม่ค่อยเข้าใจนะฮะ
อ่าฮะ
อ่าแล้วเออแล้วทีนี้ผมแหมพูดไม่ผมก็มีสมุดบันทึกของแตงโมเอาไปให้บางแจ็คด้วย
อืม
นะสมุดบันทึกมันจะมี Hotmail อีกครับ มีบัญชี แล้วก็มี password มีอะไรครับ
เอาไปให้บางแจ็ค
ใช่ครับ
เอา
ไปหาข้อมูลต่ออีกไงครับ มันจะมีข้อมูลใน Hotmail ใช่ครับ
สืบต่ออีก
แล้วก็มีข้อมูลบัตรเครดิตของ มาสเตอร์แต่ว่าโอเค อาจจะไม่ไม่ไม่ใช้แล้วอะไรแล้วมัน expire แล้ว แต่ว่ามันยังมีข้อมูล Hotmail ครับ
ไปต่ออีก
พัชรธิดา
โอเค
at
อ่าเนี่ย
Hotmail ก็ไปต่ออีกครับ
โอเค อย่างนี้คุณผู้ชมครับเรามีคลิปของอาจารย์ปานเทพพูดในประเด็นเรื่องของ iCloud ใช่ไหมฮะอ่าฟังเสียงของท่านเลยครับเชิญครับ
อ่า
ทางซ้ายมือเนี่ย เป็น device หรือเครื่องมือสื่อสารที่เข้า
Device
iCloud ได้ของคุณแตงโม อันที่สี่ หมูโตโน่
โตโน่
อ่า
นะครับ
อ่าอ่า
ผมเรียนทราบว่าอันนี้เป็น iPad นะครับ
ค่ะ
อันนี้แหละไอ้เครื่องนี้แหละ ที่เป็นคนพยายามจะล็อกอินเข้าไป
อืม
อืม
ซึ่ง อยู่ในมือ เด็กคนหนึ่ง
อ๋อ
ลูกของผู้หญิงคนหนึ่ง
ลูกของผู้หญิงคนหนึ่ง
ค่ะ
จะบอกว่ามันรู้ตำแหน่งพิกัดด้วยครับว่าอยู่ที่ไหนทางขวามือเนี่ยเป็น
อืม
device ของบางแจ็คและอันที่สี่น่าสนใจมากเมื่อสองปีที่แล้วมีความพยายามเข้ามาใน iCloud ของคุณแตงโม
อืม
อืม
พยายามนะครับ
อืม
และเป็น iPhone เจ็ด และเป็น iPhone จากต่างประเทศด้วย
อืม
ปรากฏว่าเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์ปีนี้พอรู้ว่า ดี เอส ไอ ต้องการโทรศัพท์น้องแตงโม
อืม
รวมไปถึงหมอธวัชชัยบินไปอเมริกา
ไปรับโทรศัพท์มา
ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าก่อน ที่จะมีความพยายามเข้า iCloud ของคุณแตงโม
อืม
Apple ทำหนังสือถึงบังแจ็ค ทำคำขอถึงบังแจ็คว่า ขอมอบให้รหัสผ่านและความปลอดภัยให้กับคนคนอื่นได้ไหม
อืม
มันก็เลยต้องเปิดหนึ่งเครื่องเพื่อไปเข้าไปใน iCloud ของ คุณแตงโมให้ได้และโชคดีบังแจ็คเปลี่ยน password
ก็เลยเข้าไม่ได้
ก็เลยเข้าไม่ได้แล้วก็โป๊ะขึ้นมาขอเลข
อื ม
โอ ที พี
อืม
เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆอีกครั้งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติด
เนี่ยก็อันนี้นะครับก็เป็นเรื่องนะครับที่เกี่ยวกับข้อมูลต่างๆนะครับที่คุณหมอธวัชชัยเนี่ยไปเอาข้อมูลอันนี้มาจากบางแจ็คแล้วก็มีข้อมูลเรื่องของ iCloud ที่เอามาทั้งหมดเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามันมีความพยายามหรือเปล่าทีแรกแหละครับเขาคงจะคิดว่าวันนี้ส่งมือถือไปให้บางแจ็คแล้วบางแจ็คน่าจะเป็นมิจฉาชีพบางแจ็คน่าจะไม่สนใจเรื่องนี้บางแจ็คน่าจะเอาเครื่องนี้ไปทำอะไรเอาไปขายเอาไปทำลายไปอะไรหรือเปล่าเขาคงจะสบายใจเรื่องนั้นหรือเปล่าเขาคงไม่คิดว่าบางแจ็คจะเก็บโทรศัพท์เครื่องนี้ไว้ถึงสามปี เมื่อโทรศัพท์เครื่องนี้เก็บไว้สามปีเอากลับมาจึงทำให้เกิดปัญหานับหรือเปล่า อันนี้ก็คงจะต้องติดตามกันอาเดี๋ยวนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน และเดี๋ยวเรามีคลิปหน้ากันอย่างแน่นอนครับ นักรบไม้กระดกครับ